บทนี้เป็นคำที่80กวันที่29มกราคม2 5งพรข้าพเจ้าในพระธรรปยแนครเบงกาาสาลยทั้งหมดถวายเป็นที่บูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์ย่บูชาแลองค์พระโอิรจาบูรุษุเดชบูชาตลอดทัผู้บาอาจารย์ผู้เปนเจ้างวิชาเยนามณีขอได้บรราเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาดวาในการสดสัราณก็จะมีขอเรื่องรับานกุพระนูบอาจารย์และที่บรดาทั้งหลายโปรดจงบรรดาที่จริงครบเพื่อทำเื่องโคการสุปต่อไป บรส่วนุมเดียนาสมันตาจักรวาลเวชุปตตะกาชนุเดียวนาสเองาจะสาสุนันทุสักขะโมกขะาสเกกามเจรูปเปสดิขีและตัะเตจักริเคมวนใทีเปรดเจักรามมตรูว่า้นเทหะวิิเคเดกุมันจยันตุเทวาชาลัทธาวิสเมยกคันทานาคาดินดังสังเกยังมุ่วัจะนางสาธบเมจุนันตุธรรมะสังครลยังปันตะธรรมะสังคลโวยางปันตะธรรมะสังตะลอยางปัตตพอส่วนน้ำสการสิทธิกาดานาโมตสสามภะกัตโตโลโตสมาสัมภะกัตโตสามะ สรงังอัญญาพุทธมเมสรังวาระเอเดนะสวสนะโหทุเมศทาดันที่เมรังอัญญาสองโมเมสรังวาระเอเดนะสวสชนโสุมปทาดันที่เมรังอัญญาสองเมสรังวาระเอเดนะสวชนโสทุมปทา สุมหริโกนาโอิกาคถามารินาโอทายะสัพพะตินามูไดมาปรมิสาสัพพะทปุตุาเอเดนะสุวิเินะมุุปามหาริโกนาโอิายะสัพพะปินาูมาปรมิสาสัพพะทปมตะมาเอเดนะสุวิเนะมรุุปตามหาริโนาโวสุยะสัพพะตินาูมาประมิสาสัพะทมตมาเอเดนะสุวทนะมอุุปา กระทมหาสมัยสุดเองมันเมุกันเอกนสมัยมพระวาสังเกสุวิหารติกปิแล้วก็ถือสุม,มหาวิทมหาดาม สัเกตนสิทธิปัญจเมติหิิกุสเตหสเปหวว่อรหันตสหิอารการุหิเยเป็นีนสนตาาหนทีพระควรธรรมันายะพิคุสามจะอัตโดุนังสุทาวสายานาเทวนาอัตโทสิอยังโขปควาสเกสุวิหารติกปิแดสมีมหาวเนมหาตาพิคุสัเกตนาสิทธิปัญจเปติหิิกุสนเตหสเปหววะอรหันติสทธิอารการดุหิเทวดายป็นีน้ำสันติมาหนทีพระคัมภีร์ธรรมทัศนายะพิคุสามาภถวะสันดูน้ำให้น นาปฏิอะตโหตตาเทวดาสิยตางปินนามาพตะวาปุริสโสรสามัชิตังวาพาหังสาสาเลยยปัสสันิตังวาภาหังเจพิเยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภงะวัตโตปะบุตโตปาภุตระหังสุอัตโคตตาเทวดาพระวัตรโตพะวันตรตัพพิวาเกตวาอาคะมันตาอันสุไอค่ะมันตังทิค่ะขูเอกาเทวดาภระวัตโตสเกมังขราอาภาสีสมาหาจะัมโยปวัสสภวะนัสมีเทวกรยาสมาขตา คตัมภาอีมังธรรมะสมัมปญะทักกิยาตาเยวะอภาชิตสังคติอัตโขภาเทวดาละพว,ะวันสเกมาการะอภิสีตาลโขภะปวะสมาตาจันจิตังอนะโนปะชุกกะมังสุสารทีนะเนตานิกาหิเดวาอาริยานิพกักขันติปันติตาติ ธัคโขปราเดว่าพุทธสกมักราเป็นอารดังเศรษบารีกลางารีกลาหหมจามยใจเป็นตารนติสกขอิมาลาชันกุมมานตาจารสุตตาสสุนาราเดอัคโภปราเดวัตาพุทธิสกีมักราอัปปสีกินจิปุตจรางคตาเสนเะมิสัติอัปยภูมิอัปายวนสสันเตหังเดวัคายาบริสันตีติัคโขภทวาวิคุลมา เดชิเยนนนาวิเวทัเสสุโลกาตุสุเทวตาสัมณีบรตาวนทีตะาตาในลักษณยปิจุสรงคกัสัญญาติเตวิกเวอเโสปติมาตานังอรันตสัมมาสัมพุทธเจสัพพิปัตานเอตราวะมเยวะเวดาสัวดาอหิสเสยถาปิมัยหังเอตาวหิปิเติกเวระวิสติานังานอรันตสัมมาสัมพุทธเจสัตติปัตานเอตราวเยวะเทวดาสัตว์เทวดาภิกษุสังคิติาณทาริมัยังเอตราวะหิอชิยิสมิปิก วระยานันทมิทีสัไมิกบิที่พยานันมิตรสุตังสุตกรรมานะสิการยสัมิติเอวมันเีโตวิเกวะพทธจจัสูเอราจสิโลมักุสัมมิจุกุมารสถาสิายสิกาคิดิะราะปะิตังตาามัยตาสีหาว่าว่สันั โลมังทรรมสาที่สองพุโธโอทานตรรมนาธรงสัทาวิปัสสันธรรมนาวิลาพิญโยปัญจตยาวาวันเองกับเป็นลัพธเวมานุวาริยสสตังสาวเกษสสนระเตเทรกายาปิการาเตวิชานาจกิโกวเามงกรุทุาสสานาเตสังเถรเถานาอานุตสานาทัสนาอเปเกเตมุตสัุัสังอัปนาสตาเรนสัตตาเกเกสัพาะนาอานุสานาควัสัอเปเกนามุัขุุทิพาทิาพุทธะอุัสสสพังยาปิญญา ูมาดันดองปันายิสัตตาสาวเกศสาสนระเตเทวกายาอวินกันตเตมิชาดาะพิกาโบเยวหังคีสามิกริเหนุรปะสาวยักาุมาปิละวัฒวาอิทิโตชุิมันโดวันนวันโอสเนโมนาิกมุงสิติงวะนะชาสาวิรหตุาวะสาวยานนานวันนิโนอิทิมันโดชุติมันโดวันนวันโอสเตมธมานาภิกมุิลงสิติงวะสาตาคีราติจาหาสาวะยักขนันนาน้วันนิโนอิทธิมันโดมุติว นาเอเจโตสรสักส sort of ัายักขันนน้มีโทิมชุติมณน้มนโดยาสัิโโทัมานาทิเกอโมมิคนาจิ่วนาเวสันวิาปัญจสัตยักขันวันนี้ทิมพชุติมณวนน้มนโดยสัิโโทัมานาิกรโมิาจวนาคุมบิโรราชาชิโกวิุ และสังวิเนสนสงพิญโญนาสาหัสัยยักษานายิุาสติคุมพิโราชาก้โกโสปาาสังนว่านาเลจติสาราาจะาบัของระวิสติการทพานาทิปปาริมหาราชายยิุโสปภตตาโาวอินทมานาวาหัลที่มันชื่ิ่นดวนันมันโดยยวิุตสมนาิกมภิลาสติว่านถ้กินันจัติสาราาะาบังสพรสติยัำานาทิปะาิมหาราชายยุตโสภิตาโสาวอินธามนามาหาพลา ที่รดาชุดที่บรนนะมรรโดนสทินุโมงาพิกลมพิการพิการสมิิว่นะรรจารย์สาวราญาวุโยยโดยภาษาสตินะขะที่ปฏิบติมหาราชายสันติโสพุทธปิตโสภาโวยนั้นมามหาภราอิทนชุดที่บรรโดนบรนาบหรโดญญาสทินุโมทั้งรรดาพิกุลมพิกรสัมิทิมว่านะระจารยราาวุโยโดยภาษาสตินะที่ปิมหาราชัยสันติโสพุทธปิตโสภาโวยนันมามหาภะราอิที่บนรดาชุดที่บรรโดนบรรดามรรโดาสทนโมรรดาพิกรมพิ่าร สาทตะกีนนี้วิุงคประกบนทรโโมตัทสารแตดบารัสจนตาจุเรื่พษัฒนาแล้วจากสูงัะนเกียารพมียสารมายังาสาอาภษัญสันาสัมมายคุกูวิเคราะปรเดสาจให้เสร็จจากที่เราจักปับาโปราเดจากเดวัชสุนโจมาตัดินแต่เสจงจากการดับคนักโชาสัมนสัโพ